สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับพระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในสุภาษิตบท21ข้อ21นะครับคนที่ติดตามความชอบธรรมเป็นหัวข้อในวันนี้นะครับพระคัมภีร์บอกว่าคนที่ติดตามความชอบธรรมความกรุณาจะพบชีวิตความชอบธรรมและเกียรติยศ ในพระคัมภีร์ฉบับ อมตะธรรมนะครับได้กล่าวไว้ว่าผู้ที่ติดตามความชอบธรรมและความรักย่อมพบชีวิตความเจริญรุ่งเรืองและเกียรติคำว่าติดตามในที่นี้ราดาฟนะฮะราดาฟในที่นี้เนี่ยนะครับไม่ใช่คือเดินตามอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่มันเป็นภาพที่ตามจริงๆครับแล้วก็พยายามจนใช้ความสามารถสุดกำลัง นะฮะเพราะมีเป้าหมายเพื่อสิ่งนั้นจริงๆเช่นปฐมกาลบท14ข้อ14อับราฮัมยกกองทัพที่มีอยู่300กว่าคนเนี่ยนะครับยกไปเพื่อจะช่วยโลท เพราะว่าโลทถูกจับไป เมื่อโลทถูกจับไปอับราฮัมยกกองทัพติดตามเพราะว่านี่คือคำคำนี้นะครับคำว่าติดตาม เหมือนตอนที่ฟาโรห์ครับอพยพบท14ข้อ4คำนี้ใช้กับตอนที่ฟาโรห์ไล่ตามอิสราเอลเพื่อจะดึงกลับมาเป็นทาส นี่คือคำว่าติดตามดังนั้นเองเมื่อเราติดตามความชอบธรรมหมายความว่าเราจะต้องทำจริงๆครับ ความชอบธรรมคืออะไรคือความถูกต้องความเหมาะสมความถูกต้องที่อยู่ภายในจิตใจเป็นวัตถุประสงค์ที่ยุติธรรมเป็นความงามความดีงามที่มีศีลธรรมนี่คือความชอบธรรมถ้าเราติดตามแบบนี้นะครับติดตามแบบที่ อับราฮัมไล่ล่า กองทัพที่ เอาโลทไป ฟาโรห์ไล่ล่าอิสราเอลเนี่ยนะครับถ้าเราติดตามแบบนี้นะครับพระคัมภีร์บอกว่าเราจะพบพระพรมากมายซึ่งเดี๋ยวจะพูดในประการที่2ในพระคัมภีร์ใหม่เนี่ยนะครับการติดตามความชอบธรรมความชอบธรรมคืออะไรความชอบธรรมมาโดยความเชื่อความชอบธรรมมันไม่ใช่แค่กฎเกณฑ์แต่ความชอบธรรมเป็นความเชื่อไว้วางใจในพระเยซูคริสต์เจ้าเราได้รับความชอบธรรมโดยความเชื่อในพระเยซูคริสต์พระองค์ทรงเปลี่ยนแปลงเราให้เป็นผู้ที่ชอบธรรมเป็นผู้ที่กระทำสิ่งที่ดีเอเฟซัสบท2ข้อ10และการที่เราเองนั้นติดตามความชอบธรรมคือติดตาม พระเยซูคริสต์เจ้าอย่างจริงจังในชีวิตของเราโดยความเชื่อ พระเจ้าก็จะเปลี่ยนแปลงเราครับและสิ่งที่จะอยู่คู่กันระหว่างความชอบธรรมคือความกรุณาเพราะคนที่ชอบธรรมจะไม่สามารถปราศจากความกรุณาได้เลย นะฮะอย่าเป็นเหมือนพวกฟาริสีที่คิดว่าตัวเองชอบธรรมแต่ไม่ได้ชอบธรรมเลยเพราะปราศจากความรักความกรุณาคำว่าความกรุณาเนี่ยที่นี่นะครับมาจากความว่าเคเซตซึ่งเป็นความเมตตาเอ็นดูซึ่งเกิดจากศรัทธา ไม่ใช่เป็นความ เมตตาเอ็นดูซึ่งเกิดจากความรู้สึกเป็นเกิดจากศรัทธา เคยยกตัวอย่างเรื่องของ มีคาใช่ไหมครับ แม่ถูกขโมยเงินไป 1,100 แผ่นและคนที่ขโมยไปคือมีคาและแม่ก็บอกมีคาบอกว่าไม่เป็นไรลูกนะฮะแม่ก็ ให้กับพระเจ้าไปให้ลูกไปสร้างรูปเคารพถวายพระเจ้า นี่แปลว่าอะไรครับแม่มีความเมตตาแต่ไม่ได้มีความถูกต้อง ความเหมาะสมและสุดท้ายก็นำให้ครอบครัวพินาศ จำคำนี้นะครับ พระเจ้าไม่ประสงค์ให้เราติดตามความชอบธรรมและความรักเป็นงานอดิเรก เพราะว่าสิ่งนี้จะต้องทำด้วยความกระตือร้นไม่ใช่ผลงานที่เพิ่มเข้าไปในประวัติย่อของเราหรือ portfolio เพื่อจะไปสมัครงานในพระเยซูคริสต์เจ้า มันใช้ไม่ได้ผลครับเพราะเราจะต้องทำอย่างจริงจังรับผิดชอบโดยตรงกับพระเจ้า และสิ่งที่สองนะครับการติดตามความชอบธรรมนำมาซึ่งพร พระคัมภีร์ฉบับ 2011 ใช้คำว่าชีวิตความชอบธรรมและเกียรติยศฉบับอมตะธรรมใช้คำว่าชีวิตความเจริญรุ่งเรืองและเกียรติในพระคัมภีร์ใหม่ก็ได้กล่าวถึงชีวิตความชอบธรรมและเกียรติยศนิรันดร์ โรมบท2ข้อ7บอกว่าคนที่ภาคเพียรทำความดีแสวงหาเกียรติ ศักดิ์ศรีเกียรติความเป็นอมตะนั้นพระองค์จะประทานชีวิตนิรันดร์ให้นั่นคือสิ่งที่พระคัมภีร์บอกกับเราคนที่ติดตามความชอบธรรมความชอบธรรมไม่สามารถจะแยกจากความเมตตาความชอบธรรมนั้นนำมาซึ่งพรแต่จะต้องกระทำไม่ใช่งานอดิเรกแต่เป็นชีวิตของเราและเราจะเห็นว่าพระพรมากมายเตรียมไว้แล้วกับเรานะครับพระเจ้าอวยพรครับ